สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเช้าของวันนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เลเอายังโชว์ความมุ่งมั่นมิลานแม้โยงสิงนะ โดยกันทางราฟาเอลเลเอายังคงแสดงความมุ่งมั่นกับทางเอซีมิลานอย่างเป็นที่โดยที่ไปเยี่ยมเพื่อนร่วมทีมในแคมป์เก็บตัวที่ดูไบแม้จะยังเป็นช่วงวันหยุดของตนเองขณะที่เขาเองนั้นกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับทาง chelsea โดยกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสจะกลับมาเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางปีศาจแดงดำทันทีที่เขากลับมาจากวันหยุดโดยตอนนี้เขากำลังใช้เวลาพักร้อนหลังทีมชาติโปรตุเกสตกรอบก่อนรองชนะเลิศฟุตบอลโลกในครั้งนี้ เขาทำได้สองประตูจากทั้งหมดห้านัดที่ลงเล่นฐานะตัวสำรองในกาตาร์โดยเลเอานั้นไปเยี่ยมเพื่อนร่วมทีมมิลานในศึกดูไบเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนเกมกระชับมิตรกับทางอาร์เซนอลล่าสุดในวันศุกร์เขาก็ได้แชร์ภาพในอินสตาแกรมเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดของสโมสรโดยมิลานก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งแปดเก้าเก้า โดยเฮลเบิร์ก คิวพิน ชาวอังกฤษโดยเลเอานั้นเขียนข้อความมาว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปีพร้อมกับรูปหัวใจสีดำและก็สีแดงขณะที่แชร์ภาพของตนขณะฉลองประตูในซานซิโร่ในครั้งนี้ซึ่งในช่วงเดือนมกราคมที่ถึงนี้เปาโล มาดินีและก็ริกกี้ มัสซาราจะกลับมาเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับสตาร์ชาวโปรตุเกสโดยข้อตกลงปัจจุบันของเขาจะหมดในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ และ chelsea เองก็กำลังจับตาดูดาวเตะไว้สัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิดนะ โรมาโน่เผยสิงห์ไม่รีบซื้อเอ็นคุนคูหน้าหนาวนี้หรอกนะ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังรายงานข่าวนะว่า chelsea นั้นไม่ได้มีแผนที่จะซื้อคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าของไลป์ซิกมาร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยสิงห์บลูนั้นตกเป็นข่าวว่าเตรียมจะหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพหลังจากที่ทางอาร์มันโดโปรยาบาดเจ็บเข่าในเกมอุ่นเครื่องกับทางแอสตันวิลล่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งได้รับการยันแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยจะต้องพักรักษาตัวยาวจนจบฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้จากการรายงานของโรมาโน่ทาง Crack Offside เปิดเผยได้ว่า chelsea จะเดินหน้าหาตัวแทนเข้ามาเสริมในช่วงตลาดหน้าหนาวแต่จะยังไม่ทุ่มทุนเพื่อดึงเอ็นคุนคูมาร่วมทีมในช่วงกลางฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามนักข่าวชาวอิตาลีก็ได้เปิดเผยว่าทาง chelsea นั้นยังไม่ได้ล้มแผนดังกล่าวและก็จะมีการทาบทามอย่างเป็นทางการหลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ขณะเดียวกันเดวิดออสตินนักข่าว The Atlantic รายงานข่าวแต่ว่า chelsea กำลังเจรจากับทางโมทีมในศึกนอร์เวย์เพื่อจะคว้าตัวดาวิดดาโตโฟฟาน่ากองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีมาร่วมทีมและตอนนี้การเจรจานั้นคืบหน้าไปได้ด้วยดีโดยคาดการณ์กันว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้อยู่ที่ สิบ ล้านยูโรในครั้งนี้ มาดริด บาร์เซโลนาต่างจับตามองแบ็กดาวรุ่งบายาโดลิกนะ โดยการที่ทางอีบันเฟเดบันเดแบ็กขวาวัย สิบแปด ปีของเรอัลบายาโดลิกกำลังเนื้อหอมนะฮะเมื่อมีหลายสโมสรสนใจดึงเขาเข้าสังกัดโดยเฉพาะเรอัลมาดริดกับทางบาร์เซโลนาโดยทางเดริโออาร์ตสื่อเมืองกระทิงรายงานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะว่าอีบันเฟเนดาดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของเรอัลบายาโดลิกกำลังตกเป็นเป้าสนใจของยักษ์ใหญ่อย่างทางเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาซึ่งทางเฟเนสตาเนี่ยเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมเยาวชนเรอัลมาดริดในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด ก่อนจะย้ายมาอยู่กับทางเลกาเนสจนกระทั่งโยกเข้าสังกัดทีมเยาวชนเรอัลบายาโดลิกเมื่อปี สองพันยี่สิบ และก็ลงประเดิมสนามกับทางบรังกีโบเอรัสตาด้วยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีในเกมพ่ายเรอัลเบติสไป ศูนย์ต่อสาม บนเวทีโกปาเดเรช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งแบ็คขวาในวัย สิบแปด ปีลงเล่นลาลิก้ากับทางเรอัลบายาโดลิกนั้นในช่วงฤดูกาลนี้ หก เกม เขาคนนี้ทำให้ผลงานน่าประทับใจและกลายเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรของยุโรปจากพรีเมียร์ลีก เซเรียอา และก็ลีกเอิงฝรั่งเศสโดยเฉพาะสองยักษ์ใหญ่เมืองกระทิงทั้งเรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาต่างสนใจกองหลังดาวรุ่งรายนี้เช่นเดียวกันซึ่งนักเตะมีค่าสัญญาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรนะ บาเบเด้จอเซ็นสัญญาใหม่จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งทางอาเรคันโดบาเบเด้ใกล้จะเซ็นสัญญาใหม่กับทางบาร์เซโลนาโดยเขาตกลงจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลังก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมอาซูการาน่าทั้งในปัจจุบันและก็อนาคต ซึ่งทางเดริโอสปอร์ตสื่อเมืองกระทิงอัปเดตความคืบหน้าเรื่องอนาคตในการค้าแข่งกับทางอาเรคันโดบาเด้โดยระบุว่าแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีใกล้จะสัญญากับทางบาร์เซโลนาโดยข้อตกลงจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านยูโร โดยบันเด้คนนี้แจ้งเกิดกับทางบาร์เซโลนาในช่วงซีซั่นนี้และกลายเป็นตัวเลือกแรกตำแหน่งแบ็กซ้ายของชาบีเอร์นันเดสก่อนที่สองแข้งประสบการณ์อย่างทางจอร์ดี้อาบาและก็มาร์กอสอารอนโซเข้าทำสามแอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สิบหก เกมและก็ถูกหลุยส์เอเรเก้ มาร์ติเนสเรียกตัวติดทีมชาติสเปนชุดทำศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง หลังการถอนตัวของโคเซ่หลุยส์กายาแบ็กซ้ายจากทางบาเลนเซีย โดยตามการรายงานระบุเลยนะว่าจอชเมนเดสตัวแทนของบันเดสดำเนินการเจรจากับทางบาร์เซโลนาเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ของแบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีมาสักระยะหนึ่งแล้วล่าสุดนั้นมีการตกลงในการหลักการเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่ที่จะขยายไปจนถึงช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทดแทนสัญญาเดิมที่จะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ และมีค่าจัดสัญญาอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านยูโรในขณะนี้ โดยบาร์เซโลนาเองจะจ่ายค่าจ้างให้กับทางบันเด้เพิ่มขึ้นระดับที่ใกล้เคียงกับทางโรนันอาราโฮและก็ปาโบมาจินปาเอสกาบิรากาบีแต่ยังต่ำกว่าค่าในของเปโดกอนซาเรสโรเปสเปเรดีกับทางอันซูฟาจี อย่างไรก็ตามการประกาศอย่างเป็นทางการจะทำได้ก็ต่อเมื่อทีมอาซูการาน่าเนี่ยมีพื้นที่ว่างเพียงพอในเพดานเงินเดือนพอที่สำหรับการลงทะเบียนสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะลาลิกาสเปนเช่นเดียวกับการขยายสัญญากับทางอินยากี้เป็นย่าในตะวันสำรองที่จะทำข้อตกลงใหม่ไปถึงช่วงปี สองพันยี่สิบหก ในครั้งนี้ มาดริดเตรียมจ่าย สิบ ล้านยูโรเซ็นถาวรโตเบียส โดยทางวินิซิอุส โตเบียสนะฮะแบ็คขวาดาวรุ่งชาวบราซิลวัย สิบแปด ปีทำผลงานน่าประทับใจกับทางเรอัล มาดริดกาสติยาจนทีมชุดขาวเตรียมจะจ่ายเงิน สิบ ล้านยูโรในการเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะในครั้งนี้ ซึ่งทางเรอัล มาดริดเนี่ยเตรียมจะพิจารณาในการเซ็นสัญญาถาวรกับทางวินิซิอุส โตเบียสแบ็คขวาดาวรุ่งชาวบราซิลด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรหลังย้ายมาจากทางชัคตาโดเนตด้วยสัญญายืมตัวตามการรายงานจากทางมาก้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยโตเบียสเนี่ยย้ายจากทางชัคตาโดเนตมาด้วยสัญญายืมตัวตลอดทั้งซีซั่น สองพันยี่สิบสอง พ่วงออปชั่นเซ็นถาวร สิบ ล้านยูโรโดยฟูลแบ็กวัย สิบแปด ปีรายนี้ลงเล่นกับทางเรอัล มาดริดกาสติยาของทางบราอูกอนซาเรชและก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนทีมชุดขาวกำลังพิจารณาจะเซ็นถาวรกับนักเตะเนื่องจากทางโตเบียสมีคุณสมบัติเหมาะสมกับทางสโมสรกำลังมองหาโดยเฉพาะการเป็นตัวแทนระยะยาวของดานิเอลกาบาคราวโดยทางเรอัล มาดริดนี้ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับผู้เล่นพรสวรรค์ชาวบราซิเลียนอายุน้อยก่อนหน้านี้ทั้งทางวินิซิอุส จูเนียร์และก็โรดริโก โกเอชก่อนจะเชกนะฮะฉกตัวเอนดริก เฟริเป้ก่อนหน้าวัย สิบหก ปีมาจากทางพาเมรัสด้วยมูลค่ารวมแล้ว เจ็ดสิบสอง ล้านยูโรและจะย้ายมาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดทีมชุดขาวกำลังเซ็นสัญญาถาวรกับทางโจเบียชแบ็กวัย สิบแปด ปีเพิ่มเติมอีกคนกันอีกด้วยนะ ค้างข่าวคุยสัญญาใหม่นะมูซ่ากับทีมใหญ่ในครั้งนี้โดยบาเลนเซียได้เปิดการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางยูนุสมูซ่ากองกลางทีมชาติอเมริกาเพื่อจะพยายามปัดป้องความสนใจจากทางยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่าง Liverpool และก็ chelsea โดยทีมชาติอเมริกาต้องกระเด็นตกรอบฟุตบอลโลกไปแล้วเมื่อวันเสาร์หลังจากทีมของเกร็กเบอร์ฮันเชอร์แพ้ให้กับทางฮอลแลนด์เป็นต่อสามในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแต่ก็มีผู้เล่นหลายคนที่สร้างความประทับใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งมูซ่าซึ่งนักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ได้รับความสนใจจากหลายทีมใหญ่ในยุโรปนะฮะหลังเป็นส่วนหนึ่งของแผนมิดฟิลด์ที่ทรงพลังของทีมชาติอเมริกาที่สามารถเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้บทมีการรายงานนะว่าดาวรุ่งรายนี้เป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลหลังได้รับการติดตามจากทางจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกทว่า Liverpool และก็ chelsea ก็เข้ามาร่วมวงแย่งลายเซ็นของเขาตามการรายงานจากทางสื่อต่างประเทศ มีการรายงานข่าวนะว่าทาง เจนนาโร กาตูโซเทรนเนอร์ทีมมองว่ามูซ่าเนี่ยที่สามารถเล่นได้ทั้งแดนกลางและก็ตัวริมเส้นเป็นองค์ประกอบสำคัญในแผนของเขาในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเชื่อกันว่าบาเลนเซียกำลังพยายามต่อสู้เพื่อจะรั้งมูซ่าเอาไว้กับทีมต่อไปด้วยสัญญาฉบับใหม่ โดยบิลซ่าเคยเล่นกับทางทีมเยาวชนของอาร์เซนอลในปี สองพันสิบแปด ก่อนจะย้ายไปยังบาเลนเซียเบและที่สุดแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในทีมชุดใหญ่ได้สำเร็จในเวลานี้และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันนุ่นครับ